I will ensure the Yagami name lives on.
ใช่ป่ะพี่เป้
อะไรนะ
ใช่ป่ะ
อะไรนะ
ถ้าตรงๆผมหล่อยังไม่เท่าพี่เลย
มึงก็รู้ตัวดิ
ใช่ถ้าเอาตรงๆใช่พี่ใช่พี่ใช่
ใช่ปะ เออ ถ้าตอนถ้าสมัยกูอ้อๆนะมึงนี่โอ้โห กูบอกให้ขี้ตีนเลยอ่ะ กูจะบอกให้ถ้าสมัยตอนกูอ้อ
วัดดูปะล่ะ วัดดูปะล่ะวัดดูปะล่ะ
ๆอ่ะจริงว่ามึงมึงมึงไปดูรูปสมัยกูอ้อๆไปทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ได้
แล้วเทียบกับเบ้าหน้ามึงอ่ะ
ไม่ได้ทำ
ตรงไหนดาวไหนดาว
พบศัตรูแล้ว
มึงโดนไหนยิงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจอแม่งหน่วงไอ้สัตว์
First blood.
มันฟันไก่จังวะไอ้เหี้ยคาตานะเนี่ย
ฮะ อะไรนะ ไม่โทรศัพท์พี่มันหน่วงแล้ว อืม มึงแหลกเหรอ
มันฟัน <laughs> มันมันฟันไกลเกิน
ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอยู่ดีแม่งก็หน่วงเฉยเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย พี่ชาร์จแบตไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ช้า ไม่มันกูไม่ชาร์จตอนไม่ชาร์จเล่นแล้วก็เป็น
เป่าพัดลมเลยเว้ยไอ้ยผมลืมเป่าพัดลมว่ะ
ไม่โทรศัพท์ โทรศัพท์กากเชื่อกูดิ
ได้ยินเสียงพัดลมสักหน่อยเด้อแต่ว่าฟังเอาหน่อยเด้อ นิดเดียวนิดเดียวแค่นิดเดียวเท่านั้นอ่ะ โทรศัพท์มันร้อนไง
เมื่อไหร่โฟสิบเก้าจะเข้าวะไอ้เหี้ยได้ไปซื้อเนี่ย อาโบ
เก็บเก็บเก็บพี่สายรอไปก่อนพี่
อุ้ยซ้ายสองซ้ายสามเลย ซ้ายสองซ้ายสามเลย
เฮ้ยเนี่ยผมก็หน่วงผมก็กระตุกเหมือนกันเนี่ยเป็นไรไม่รู้เนี่ย
มันเป็นที่เกมหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
เกมแม่ง เกมดีคุณภาพดี
ฮะ มันดิ้น
กูไหวเพื่อนกูไหว
อ๋อตีมันกดเต้นในโบ อะไรแต่กูเล่นราบลื่นนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งมาช่วยหน่อยดาวหนึ่งปลายกูสองโอ้โห
เฮ้ยมันไปเล่นซ้ายหมดเลยเหรอ
โอ้โห วู้มันดาวเนี่ยมันโล่งๆเนี่ยมึงไม่มีใครแม่งมีน้ำใจซ้ำมาเลยไอ้เหี้ยสามตัวเลยตรงเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
เฮ้ยวอลตัวนึงเก็บไม่ได้
สวยเลยตรงนู้นน่ะสามตัว
มันกำลังมันมาซ้ายตัวหนึ่งนะซ้ายตัวหนึ่ง มันอยู่ซ้ายตัวหนึ่งนะ
มาดิ
กูก็เอาเลยเด้กูก็รออะไร
มาดิเจอเจอเซรั่มกูไปดิ มาดิ เจอแรมบีกูไปดิเจอจานโบ้ไปดิ จานโบ้มาดิ จานโบ้ยังไงตอนนี้
Triple kill.
เฮ้ย
จัดบ่จัด
ยิงไม่ได้เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนหัวมันได้ไงวะพี่เป้
อะไรเนี่ย
พี่
มึงยิง
ไอ
พี่เอาปืนมา
มึงยิงไม่เป็นนะ
ไอโฟนสิบเก้าว่าพี่เป้เขากะแบบซื้อแบบนี้อยู่แล้วเขาซื้อแบบนั้นแล้ว
รอซื้อโฟนสิบเก้า เก็บตังค์ก่อน
เออ น่าจะรออีกสี่ปีพี่รอก่อน
แล้วเก็บตังค์ไงไม่มีตังค์เก็บตังค์รอ
รอก่อนพี่เออรอก่อนรอก่อน
เออ เก็บตังค์อีกสี่
ยังไม่มาด้วยไอโฟนสิบเก้ายังไม่มาด้วย
ไม่ใช่
พี่โบลงไลฟ์ตอนไหนน่าจะประมาณแปดทุ่มครับแปดทุ่มเดี๋ยวผมลงครับ วันนี้น่าจะประมาณแปดทุ่มครับลงแน่นอนล่ะไม่ต้องห่วงอ่ะ เออ
ไปตรงนั้น
เฮ้ยโดนหัวร้อยแปดไอ้ที่ตัวต้นไม้อะมาร์กเหลืองอะ
โดนกูมันไปไหนวะขึ้นข้างบนแน่เลย
เฮ้ยโอ้โห
นี่โทรศัพท์พังแล้วมั้งเนี่ย
ขวาเลย
First blood.
เออวิ่งลงปั่นมานี่มาหน่อย
นั่นแหละ
โอ้โหไอ้เหี้ยต้องไม่มีวอล
พี่ระวังฐาน
เลยเหี้ยเลย
เอ้าไอ้เหี้ยผ่านมาแล้วผ่านเรามานะดอยไอ้โบ้ผ่านเราไอ้โบ้ระวังผ่านเรายิง
ไล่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 
อยู่อยู่ไอ้มาทางนี้นะมาตรง
ตัวไหนปะ
พบศัตรูแล้ว
มาร์คกูแล้ว แล้วก็ฐานเราทางไหน
Double kill.
สองตัวเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ตัวเดียวตามจะเข้าหลังไอ้ดอยตัวหนึ่งเนี่ย
เอ้า ข่วย ลากเลยหัวหมดเลยทุกดอกไม่มีเข้าหัวเลยแม้แต่เม็ดเดียว
มีตัวชิดนั่นน่ะมันมีชิดกับมึงอยู่
อะไร
ข้างในตัวเนี้ยใช่
Triple kill.
เดี๋ยวฝั่งนู้นอ่ะ
Double kill.
เฮีย
ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยข้างบนนี่เสียงบนหัวนี่ โดดมาแล้วหลัง
มันน่าจะแบบทุกดอกเลยอ่ะ
Ace!
นี่มันเด้ง
สวยเด็
frame rate ผมเหลือสี่สิบ
เออ
นั่นแหละมันจะมันจะเหลือประมาณห้าห้าสิบเก้าไม่ไม่กดมันเหลือสี่สิบอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่รู้ครับ
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ผมไม่รู้นะผมสุ่มมานะครับ
ผม
เดือนที่เหี้ย
ผมไม่เกี่ยวผมสุ่มมาเหมือนกันครับ
ผมสุ่มมาครับ
ไอ้เหี้ยขี้เรือน
ผมสุ่มมานะเมื่อกี้ทำใครทำอะไรก็เคลียร์นอนเลยนะผมสุ่มมานะครับ ผมไม่เกี่ยวเลย
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ใช่ครับผมสุ่มมานะครับคนหนึ่งสี่
ผม ผมก็สุ่มมาเหมือนกัน
อยู่นอนในสูงโก
ไอ้มันเอาอีกแล้วพี่เป้
มาดันกลางมาดันกลาง
มาเลื่อนเหรอ
เออแม่งเลื้อนจัดเลย
เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวถ้างั้นนะ
โดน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 
มาด้านไหนวะกูไม่เห็นใครเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ด้านกลางมัน
บ้านโรงพยาบาลตัวหนึ่งบ้านโรงพยาบาลตัวหนึ่ง
กลางมีบ้ายเปล่า
ไม่มันน่าจะอยู่ตรงกล่องอะพี่ โดนไปสิบห้า ตรงไหนว่างไว้เฮีย
พี่ไอ้โรงพยาบาลเล่นสไนด์
เฮ้ยซ้ายสองเลยซ้ายสองเลย
ซ้ายสองซ้ายสอง ซ้าย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
เหี้ยงานหยาบแล้วอะ
ใครโดดมาวะ
เฮ้ยพี่มันมันด้านล่าง
อยู่ตั้งบ้านเหรอ
เฮ้ยโอ้หวยเอ้ย
Double kill.
เอ้เฮ้ตัวไกลแม่งเก่ง
เฮ้ยระวังมันปาดดุนะเว้ย
ไม่ตาย
เฮ้ยรอปัดโดดเลยป่ะพี่เออเออเออปล่อยโดดเลยเดี๋ยวพี่ปล่อยต่อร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 อโดดพร้อมกันเลยเอาเลยเลยเลย
ไม่เห็นพี่ โอ้ยขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับ
เอาดาวดาวดาว
เอาเลยผม
เฮ้ยเล่นเลยเล่นลงเล่นเลย
โอ้ย ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับผมชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
จะเอาอีกจะเอาอีกเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย เอาอีกเอาอีกเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ซาร่าซาลาซาลาซาร่า
โอ้ยไปล็อกกับเฮียอะไรตัวนู้นน่ะเฮ้ย
ขอบคุณดาวนะครับผมดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับผมซาร่าซาลาสนีซาลาสนีสนีซาลา
Double kill.
ไอ้เหี้ยแม่งไปล็อกตัวไกลไก่เลยสัส
ซาลาสนีใช่ไหมอ่านถูกไหม อ่านที่ดูปะเนี่ย
ผม
ไม่ดูก็
ตึงมากตึงมากครับฝั่งนั้น
บอกได้
มันนอนอีกแล้วพี่
ทำไงเหมือนเสียง free fire max
ไม่ตึงหรอกครับเดี๋ยวก็รู้ของจริงอ่ะ
ก็เล่น free fire max ไง
I make a man that make อะไร
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็เล่น Free Fire
พี่เป้ ใจเย็นพี่พี่เป้พี่เป้ใจเย็นพี่ชาย เดี๋ยวเราก็ชนะแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งไปล็อกตัวหลังถ้าล็อกตัวหน้านะดาวแล้วตัวนั้นนะ
I make a system moonlight แป้งมีกลิ่นไหมท่าน ไม่
เฮ้ย
ไม่แน่ใจ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
นั่นไง ไปวัดวัดหนองนารม
พี่ชุบได้นะ กำแพงอ่ะ
ขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
พี่ชุบได้นะ เฮ้ยพี่มาซ้ำ
มามาแล้วมันดันขวามาแล้วเว้ย
ขวาสองแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ขึ้นหลังคาหรือเปล่าวะ
ฮะโอ้มันอยู่บนหลังคาจริงด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
First blood.
หลังคาหลังคาขวา
ฮะ
มันเหลือสามตัว
มันอยู่ไหนอะ
ขอบคุณดาวยี่สิบห้าดวงนะครับผมขอบคุณนะครับไปแล้วครับ
พี่ขวามือให้ ขวามือให้พี่
เราเราเราส่งเลย
พี่ขวามาขวามาข้างใน หลังรั้วพี่
Double kill.
ยืดตึงจัดอะ
พี่ได้ปิดกล้องเหรอ พี่ได้ปิดกล้อง
ฮะ
ปิดกล้องเหรอ
ไม่ได้ปิด เปิดอยู่ ไม่ได้ปิด
ตรงนี้ก็เห็นผมเลย
ฮะ
ตรงนี้ก็เห็นผมมาดิ
เห็นเลย เฮ้ย ยู พี อาร์ ยู พี
ของอยู่นี่
หลังสตรีมเหรอ
Need equipment.
ลองหน้าจอ เออ แต่จบดีกว่าใช่ไหม ว่าถ้าหน้าจอกูเปลี่ยนจะดีขึ้นไหมวะ
เอ้าไม่มีใครเหลือตังค์สักบาทเลยเหรอ
มีพันแปดอ่ะ
แล้วพี่ไม่พูดตั้งนานอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เฮียกูลืมซื้อของเลยเนี่ยตอนหน้ามันขึ้นสามสามเลย
ไม่พี่โดนโดนระเบิดโดนระเบิดร้อยหกสิบ
คุยกับที่อยู่มึง
ข้างในห้องตัวหนึ่งข้างในห้องตัวหนึ่งเก็บเก็บ
ยังไงพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเหลือเหลือเหลือบ้านสองตัว
First blood.
ปัดได้เปล่า
Double kill.
ตาย ทำไม ปักธงไปเนี่ย
อืมแล้วเดินไปเจอพอดีบังเอิญ
อยากเปลี่ยน
บังเอิญบังเอิญ
ไม่ไม่ตื่นเช้าวะ
I will ensure the Yagami name lives on.
ไม่ตื่น เช้าวะ อืม
ไปแล้วก็กลับกัน
พี่เป้ได้ยินป่ะพี่
ได้ยินได้ยิน
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ตอบ
ผมคุยคนละเป้เลยเป้บ้านผมอะ
ไม่ได้ถาม ไม่กูไม่ได้ถามไม่ได้ถามมึงเจออีโวตก่อน
จริง เปิดโดนนะผมเปิดโดนนะ
เจออีโวตเนี่ย
เดี๋ยวโน่เลย
อีวอตไหนอะ อีวอตเจ็ดเน
เอาดิเอาดิโดนโดนสองสามตัวแล้วเนี่ยมึงรออะไรกันนะ
เอาดิไง
อุ้ยโดนโดนกูโดนโดน
First blood.
เอ้า
โดนไปอีกสามสิบ
ไอ้เฮียนี่ก็ควานขาขวานที่ตายเลย
โดนไปอีกสามสิบห้าสิบ ดาวแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
จุกครับจุกจุกไอ้ติด
เฮ้ยมันโดนสิ
จุกจุกจุก
Double kill.
ไอ้เฮียแม่งติดศพไอ้สัตว์
พี่เป้พี่ทำอะไรของพี่
ทำเฮียอะไรกูทำเต็มที่แล้วไอ้สัตว์
อ๋อ เมื่อกี้แบบกะแบบจะลากหัวแบบแรงไงด้วย
ใช่เหรอ
ใช่แต่มันลากไม่โดนไงประเด็นอะ
ยิงเป็นหรือเปล่า
เอ้ยขอบคุณดาวสองร้อยดวงนะครับผม
มึงยิงเป็นไหมเนี่ยเอาดีๆบอก
ว่าเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันครับผม เป็นเพื่อนกันครับตอนนี้เป็นเพื่อนกันเพื่อน love เพื่อน love ครับ แบบเพื่อนสมัยก่อนอะไรเงี้ย
กับ กับกับใครนะ
ขอบคุณดาวสองร้อยดวงด้วยนะครับผม
กับใครนะบอก
ว่าไงนะพี่ ปักหมุดดีกว่า
ฮะ
หมุดดาวเท่มันเป็นสีอะ
กับใครนะเขาเขาบอกว่าอะไรนะ
กับพี่ไง
ไอ้เหี้ยมากูนะกูตัวนึง ไอ้เหี้ยที่มันทำเชิงตึงใส่กูอะ
ขอบคุณดาวห้าสิบดวงนะครับ
ไอ้เด็ก
โอเคได้แล้วได้เลยผมถ่ายแล้วถ่ายแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงไง
เรื่องไอ้เหี้ยโทษทีกูมีเพื่อนว่ะน้องชาย
First blood.
ข้างในโกดังใช่ปะ
คนมีเพื่อนอะมันตายยากหน่อยแหละ
ว่าอะ ขอบคุณดาวห้าสิบดวงนะครับ
นะพี่
ชื่ออะไรกัน
เล่นน้ำผมเป็นเอาปะ
กันนัชชาแล้วก็พี่เอ่อแล้วก็กิตติ
กูปล่อยโดนให้กูปล่อยโดนให้ อะไรนะ
มันอยู่นี่อยู่ตรงของนี่
กิต กิตติกิต
เล่นของนี่ปะ
กิต
โอ้ย
กิตติ
ไปทางไหนวะไม่รู้อะ
กิตติ กิตติละกันเรียกว่ากิตติละกันเรียกไม่ถือกะ
น่าจะไปทางนู้นเนาะ
นะผมไปเล่น อยู่ฝั่งซ้าย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โดนตรงไหนไอ้ดอย
นี่หน้าผมหน้าผมตัวหนึ่ง
โหได้
Double kill.
โหดูเฮีย
ยังไม่ได้ยิงอะไรเลยอ่ะ
ไอ้จอนไอ้ไอ้จอนมึงมึงโทรหา เกมกาลิน่าให้กูดิเนี่ยไอ้เฮียเป้ามันล็อกหัวอีกแล้วเนี่ย
ของอยู่นี่
ด่วนๆเลยนะเว้ย
เย็ดเย็ด เย็ดเย็ด
ด่วนๆเลยมึงโทรตอนนี้เลยนะเว้ย
แอคใหญ่แล้วยิงได้ละแอคใหญ่เย็ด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 
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวเขาแบนกูอีกไง เมื่อวานก็เมื่อวานเมื่อวานเขาก็แบนกูไม่ให้เล่นไง
เย็ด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  เย็ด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 
เย็ดเย็ดเย็ด
เย็ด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  เจ๊จริง พี่วิ่งแม่งสุดว่ะพี่
เดี๋ยวกูตบปากแตก
พี่แม่งสุดจริง
ธรรมดา
เอาตรงเลยแบบพี่สุดอะสุดจัดๆอะ
ธรรมดาธรรมดามันดันเร็ววะเนี่ย
แม่ถ้าใครมันวิ่งซ้ายมามันโดนผมหมดพี่เชื่อผมปะล่ะ
มันไปขวาตัวหนึ่งนะ
Skill cooldown อยู่
ซ้ายตัวหนึ่งเสียซ้ายตัวหนึ่ง
อยู่ขวาตัวหนึ่งไอ้เซรั่ม หน้าเองอ่ะ เฮ้ยมันชาร์จเองแล้วมันชาร์จเองแล้วในบ้านอ่ะ
โคตรเจ็บ เอ้ยมันไปโดนผมไปขวาเลยอะตัวขวาเลยตัวซ้ายมีตัวหนึ่งนะ เอ้ยมันดาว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 โดน
ไม่สวยพี่
First blood.
ในหน้ามึงตัวหนึ่งไงพวก
ไอ้ยังไม่โดนหัวได้ไงวะไอ้สัส ใช่พี่ ต้องวัดหัวกับมันอ่ะ
กูปล่อยโดนให้แล้วโบเล่นดิ
เฮ้ยโอ้โหยังไม่โดนหัวโทษเลย
โหเฮียลำบากแล้วกู
เยี่ยมพลาดพลาดพลาดโทษเลยดอกนี้
กูสาวออกมาเล่นเลยเฮีย
ไก่มันยิงก่อนเมื่อกี้แต่ว่าไม่
แต่คนละรุ่น
บ้านบ้านไม้ตัวนึงพี่
ลากไม่ขึ้น
เขาเรียกว่าคนละรุ่น
ซ้ายตัวหนึ่งนะแล้วก็บ้านโรงพยาบาลใช่ปะ อ้าวไม่ใช่เหรอ
ซ้ายตายแล้ว
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
อีโซเก
พบศัตรูแล้ว
ลงมาไม่ไหม้ มันไม่มีโดนนะ ลงมา
โอ้โหหมอกควันแม่งใครนับแอร์ใครมัน
โอ้โหเฮียกูยิง กูยิงแดงแป๊ดแม่งไม่ดาวไอ้เฮีย เฮ้ยชุบได้นะเว้ย ไหน สวย อย่างนี้คุยกันยาวดิ อย่างนี้คุยกันได้ทั้งวันน่ะ
Thanks.
มันอยู่ไหนวะนะ
หลังไอ้วอลพี่หลังไอ้วอล
จอดดิ
ได้เลย
ไม่
Double kill.
เชี่ยเซ็งว่ะยิงโดนแต่หัว ไอ้จอมไอ้จอมมึงโทรหายังอ่ะ พี่คูดล่ะพี่คูดยังไม่ตื่นครับ
อันนี้เราเจอใครเนี่ยแก๊งสตาร์สี่ป่ะ
เจออีโวตเนี่ย
ใช่ป่ะ รู้อะไร
เนี่ยอีโวตเจ็ดเนหกหกเนี่ย
ไอพี่เป้อยากได้บอลลูกหนึ่งอะเป้
มีตัง
พี่ชาย
มีตังที่ไหน
พี่ชายผม ลูกเดียวพี่
เปลืองไอ้ที่เอาไปก็ไม่ใช้
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวพี่รู้เลยเดี๋ยวพี่ดูเลยดูแล้วจับตาดู
เดี๋ยวกูดันขวาเร็วให้นะ เดี๋ยวกูดันขวาเร็วให้โบดันกลางเลยโบยิงยัดกลางเลย
แล้วจับตาดูเลย ได้ได้ได้เดี๋ยวผมปล่อยโดนแล้วผมยัดเลย
Skill cooldown อยู่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มันอยู่ข้างหลังโดนโดนเยอะเลยเนี่ยตัวนี้เอ้ยมันยืนทำบ้า
ตัวซ้ายตัวซ้ายตัวซ้าย
โอ้โหยังไม่โดนหัวไอ้เหี้ย สวยมีอีกตัวมีอีกตัวนึง
เฮ้ย ดาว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 
เก็บหน่อย
Double kill.
สวย
อ่าเจ้าหนูเจ้าวูดปาร์เกอร์ไหมฉันก็โดนสิ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้
อะไรผมไม่จับวูดปาร์เกอร์นั่นคือก๊อต แบบพวกโหดพวกเทพอะไรพวกเนี้ย เมื่อวานเมื่อวานควันวันนี้แป้งวันนี้ควันแอร์เอ๋วันนี้ควันแอร์ครับแอร์ไอแอร์มันลงเยอะ
ไอ้โบ้ไม่ทำหายเลยเว้ยไอ้โบ้
ผมบ้าแล้วดูด้วยดูสกอร์ด้วย ไปล่ำกันแตะกันแดดอ่ะ
ฮะ ฮะ มึงจะเล่นไหมล่ะ
เดี๋ยวมานะเจ้าโอเคครับ
เรื่องตัวนี้ผมมาก็ได้
เล่นก็มา
เรื่องมา
ใครเบ้
เออ
ซ้ายวิ่ง
ไม่เฮียอยู่
ขวาบ้านแนวพี่
อะไรผมไล่ไป เอาไปไปโดนไหนวะไอ้เนี่ย
มาแล้วพี่
สวยสวยสวย
First blood.
อีกตัวไม่ใช่เหรอวะ
โอ้โหยิงไม่โดนหัวเฉยเลยกูจะบ้า
เป้งมันอยู่ไหนอ่ะ
หน้าพี่เนี่ย
ไปตรงนั้น
คนบ้านแอลไม่มีเหรอ
โอ้ยอะไรยังไม่ โอ้โหมันอัดตัวกูไอ้เหี้ยเจ็บไปแล้วเว้ยเฮ้ยสองตัวนี่ว่ะ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยสามตัวพี่สามตัว
สามตัวเลยตรงนั้นน่ะ
สามตัวเลย
โอ้ยไม่น่าติดตลกเลย
โอเคโบร
ปาระเบิดได้
ยิงวูดพักเกอร์เนี่ยยิงต้องยิงแบบโบ้เนี่ย ถ้าใครจะยิงอ่ะ
ไอ้เอ๋ย
ยิงของมันคนเลย ต่อยทิศ
เก็บหมดเลย
มาดิเดี๋ยวดีมามาดิ มาดิตัวเดียวเลยดอยมึงหนีไปไหนอะ
เจ็บมาก
เจอมันดิ
มาดิ
มันตายหมอกเหรอ
เจอจานโบ้ไปดิ อะไรนะ
เจอไม่ตายหมอก
ก็ใช่ไง มันวิ่งมันวิ่งหนีมึงอ่ะ
ผมว่ากันเลย
แต่
เออเออไอ้ไอ้ชี้มาดิเฮ้